สวัสดีค่ะพบกับช่อง เก้าเก้า บี เค นะคะอยู่ที่เกมโรม่าค่าย Joker เนาะอ่ะฝากเข้ามา แปดร้อยแปดสิบห้า นะคะ ปรับเป็นไป เจ็ดสิบห้า เนาะ เทอร์โบ auto สิบ ครั้งมาเริ่มกันที่เทอร์โบ auto bet เจ็ดสิบห้า นะคะ ตาแรกก็ไม่มีคำนวณไม่เป็นไรอ่ะรอบนี้ได้คำนวณได้ bet คืนนะคะ มาดูซิวันนี้เราจะได้เข้าไปฟันสิงโตกันบ้างไหมนะ ตัวโบนัสจะลงมา บ้างหรือเปล่านะคะ สองร้อย อ่ะสวยๆ เก้าร้อยสามสิบห้า สี่ร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสิบ เอาเทอร์โบออกนะฮะ เหยียบต่อเหยียบต่อ combo สาม โลมา เหยียบไปค่ะสี่สี่ free spin ละ ลุ้นโลให้มาตรงนี้โอ้โหโลไม่มาอ่ะสี่ free spin ค่ะ เดี๋ยวรอบสุดท้ายคำนวณไปแค่รอบเดียวเอง ไปกันต่อค่ะ เทอร์โบตัดปรับไปที่เทอร์โบนะคะ อ้าวโบนัสมาไปฟันสิงโตค่ะ โบนัสลงมาแล้ว โอ้โหมาถึงเจอโล่เลย สองร้อยยี่สิบห้า โล่อีกแล้วโอ้โห สี่ร้อยห้าสิบ มีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะได้เจอโล่ก็คือ เจอโล่ก็คือจบอะไรอ่ะเจอดาบ หลบได้หลบได้ ดาบคู่หลบเปล่าฟันไปทีเมกะวินค่ะพันห้าพันเก้าร้อยห้าสิบนะคะมันจะฟาดเราปะวะเนี่ย ไม่ฟาดเว้ยไม่ฟาดเว้ย ดาบไปอีก หลบไปหลบอีกแล้วหลบอีกแล้วเจอโล่แล้วค่ะ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทอะคุ้มค่าอยู่นะนะคะเข้าโบนัสมาได้ สองพัน บวกมา สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อ่ะโอเคพอดีกว่านะมากับทุนหลักร้อยแปดร้อย แปดร้อยกว่าบาทนะคะเข้าโบนัสรอบหนึ่งนะก็ได้มา สามพันหนึ่ง เลยก็กำไร สองพัน กว่าบาทนะคะคุ้มและวันนี้นะคะได้กำไรไปขนาดนี้ก็ถ้าสนใจอยากเล่นเว็บไซต์เดียวกันไลน์โชว์ที่หน้าจอนะคะหรือว่าจะคลิกที่คอมเมนต์ปักหมุดใต้คลิปได้เลยเรามีรายละเอียดบอกไว้ให้แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ